คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วทุน200 บาทเท่านั้นนะในเกมเกชานะครับโอเคของค่าย PG เพื่อนๆเป็นแนวธีมแบบอินเดียอินเดียหน่อยนะมีพระพิฆเนศพระพิฆเนศจัดเต็มเลยวันนี้จัดไป ขอให้เฮงๆแล้วกันครับทุนละทุนอะไรแล้วไม้ละ5 บาทครับทุน200 บาทจัดไป มีโอกาสเล่นอยู่กี่ไม้วะ5โอ้ไม่รู้พี่จะคิดแต่เลย50 20 40ไม้อะ คิดให้ละ ถ้าเกิดเสียทุกไม้นะ40ไม้ แต่คงไม่เสียทุกไม้หรอกมั้ง นี่ไงมาแล้ว10 บาทไปดิ มา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ คนเราก็ต้องมีได้มีเสียเป็นธรรมดาเอมาสวย โอเค วาย โอเคจัดไป ไปต่อสวยครับทั้งกระดานแบบนี้แพงมากนะตัวผู้หญิงอะ เป็นพันเลยครับโอ้โห 1,119 บาทครับเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด ไปคิวไป เจสวยครับ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ดูกันมีอีกไหมโอเคเจมาสวย โอ้โหเงียบ นับไม้ได้เลยนะว่าได้กี่ไม้อะถ้าไม่ได้ไม้พันนี้จบเลยนะ โอ้โหเสียงแหบ วายมาครับสวยโอ้โหผงขมิ้นใช่เปล่าก็ไม่รู้แต่ไปก่อนไอ้ผู้ชายมาอีกวาย2ตัวครับสวยๆ ดอกนี้สวยๆโอ้โห โอเค แจ่มเลย แจ่มแมว182 บาทครับ โอเคเจมา วาย โอ้โหทั้งกระดานแบบนี้หวานเจี๊ยบดิครับ แต่100 กว่าบาทเองนะแต่ทั้งกระดานเลยนะ ถูก ไม่เป็นไรไปกันต่อครับ ถือว่ายังมาดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้ มาดีอยู่จัดไป สวยเจไป โอเคหนวดมาแล้วไปต่อครับวายมารัวๆจบ ยังไม่ถึง50 บาทเลย เงียบเทอร์โบยังวะเอายังโอ้โธ่ A มา K K ต้องเข้านั่นแหละสวยครับทั้งกระดานแบบนี้ไป Y ผู้หญิงก็ได้นะผู้หญิงก็ได้นะโอ้โหเรียบร้อย 1,900 แตกเพื่อนๆแล้ว Y ยังอยู่ต่อครับ โอ้โห ยับครับผมบอกเลยว่ายับครับ สวยงาม 1,984 บาทครับโอ้โห ถ้าผู้หญิงเข้าเมื่อไหร่นะรู้เรื่องอ่ะเพื่อน ยับจริงๆมาอีกแล้วหรือเปล่า ถ้าถึงแถวหลังนะรู้เรื่องนะถ้าถึงแถวหลังนี่รู้เรื่องนะโอ้โหรู้เรื่องครับ 1,400 ไปอีกครับ โคตรเกิด 1,400 ไปอีกครับโคตรเกิดนี่ไม้ละ5 บาทนะ โห10ไม้หลังโคตรวิ่งเลยเพื่อนๆเดือดจัดๆอ่ะบอกเลยว่าเดือดจัดๆ ไปไปไปโอ้โหนิ่งไปแล้ว เป็นไม้ละ10แล้วกันนะ มีซื้อ future ปะมีซื้อ future นะเราจะลองดูกันไหมผมว่าผมอยากลองว่ะ ไม้ละ10ก็ได้ไม้ละ30ไหมโอ้โหแพงไปไม้ละ10พอครับ ไปดูกันที่ future นะเกมนี้จะเป็นยังไงครับ จริงๆก็เคยได้แล้วแหละเคยเล่นแล้วแหละแต่ว่าลืมไปแล้วนะ ลองดูอีกรอบจะเป็นอะไรไปครับมา ตอนนี้ยัง combo ติดรัวๆนะคูณไม่เพิ่มนะ คูณน่าจะเป็นการ์ดหรือเปล่า คูณไม่เพิ่มนะ คูณ3อยู่นะครับตอนนี้ โอเค750นะ ต้องได้กำไรนะเพื่อนๆ J ไปครับโอ้โหดอกนี้มาแล้วคูณมาแล้วคูณมาพร้อมกับ Y โอ้โห 2,500 รู้เรื่องหนุ่มเบื้องครับ ไม้เดียวหลับสบายครับบอกเลย จะแตกหมื่นอยู่แล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงาม อีก2ไม้ครับ1ไม้โอเค จบ คูณมาอีกสวยๆวายไปต่อ โอ้โหรู้เรื่องมีอีกครับยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ ไป น่าจะจบแล้วมั้งโอ้ยังครับโอ้โหยังมีมาหลุดมา เคโอ้โหเคไม่เข้าครับ น่าเสียดายครับแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าโอ้โห แตกเยอะแล้วนะแตกเยอะแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ เกินคุ้มแล้วครับ750ครับโอ้โห 3,000 สุดๆดีกว่าวันนี้พอเท่านี้ดีกว่าเพื่อนโอ้โหเกมเกชานะถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปดูได้นะครับลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆสวัสดีครับ